เวลาเรามีสินค้าเรามี Product ที่พร้อมจะขายแล้วเนี่ย นอกจากคุณภาพสินค้า การมีชื่อสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีเขียนอะไรข้อความอะไรเรียบร้อยที่ดีแล้วเนี่ย ทายซิอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญก็คืออะไรคะ เออ ไม่ต้องทายค่ะ มันอยู่ในนี้แล้วคำตอบอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะ ก็คือ Mockup นะ ในคลิปนี้อาจารย์จะพาพวกเราไปรู้จัก Mockup แล้วก็ทำ Mockup แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ พวกเราที่ขายสินค้า Print on Demand บน Etsy หรือว่าคุณจะขายในแพลตฟอร์มอื่นๆ Mockup เป็นสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากว่าเราอาศัยอยู่ในโลกนี้ใบนี้ที่เรายังต้องมีสัมผัส ตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมอ่ะลูกค้าไม่สามารถดมเสื้อดมกลิ่น product เราได้ ลูกค้าไม่สามารถสัมผัสอะไรเราได้ แต่ลูกค้าสามารถใช้ตาของเขาเนี่ยดูแล้วก็ทำให้เกิดความอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นเพื่อจะให้มาซื้อสินค้าเราได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น product เราก็ต้องดีด้วยนะอ่ามาดูกันนะ เพื่อจะให้เห็นภาพง่ายๆนะ Mock up คืออะไร Mock up คืออย่างนี้ คุณมี artwork นะอาจารย์พูดในบริบทของ Print on Demand นะคะ คุณ create artwork แล้วเนี่ย แล้วคุณเอางานไปโพสต์เนี่ย ถ้านะนางแบบหรือนายแบบคุณเนี่ย ไม่ได้ดึงดูดเลย รูปภาพคุณแบบทื่อๆอย่างเงี้ย ไม่ได้น่ารักเก๋ๆแบบเจ้าหนูน้อยคนนี้ ถ้าคุณทำรูปภาพให้ดึงดูดเพียงพอที่ลูกค้าเนี่ย คลิกเข้ามา อัลกอริทึมของ Etsy จะรู้ทันทีเลย เฮ้ย ลูกค้าชอบแบบนี้เขาถึงคลิก เขาก็จะส่งคนเข้ามาเชยชมมาดู product คุณมากขึ้น เข้าใจไหมการมองเห็นก็จะมากขึ้น ฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของการทำ mock up ที่สวยงามนะคะ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าถ้าเราใช้ mock up ใน Printify แล้วมันจะขายไม่ได้ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราทำให้มันดึงดูดกว่านี้นะ อาจารย์พาคุณไปดูให้เห็นภาพดีกว่านะคะใน Etsy อ่ะอาจารย์พาคุณมาดูตัวอย่างนะ ถ้าคุณยังไม่ get ว่า ก็ฉันก็ลงงานแล้วก็ขายไปเลยน่ะ mock up ฉันก็ไม่ได้สนใจอ่ะ คุณดูอย่างนี้ ดูดีๆ คุณเห็นไหมเวลาเราคีย์อะไรขึ้นมา คุณเห็นมีใครใช้ นอกจากอันนี้เนาะ <laughs> ใช้แบบใช้ mock up แบบทื่อๆไหมอ่ะ ทุกคนแข่งขันแย่งชิงความสนใจ แย่งลูกตาคุณด้วยภาพสวยๆ ทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไม mock up จึงมีความสำคัญ แล้วถ้าคุณอยากขายดีใน Etsy เนี่ยค่ะ หรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆนะ การที่คุณทำ mock up ให้มันดึงดูด ลูกค้าก็จะคลิกคุณดูสิ เห็นไหมเยอะแยะไปหมด อาจารย์จะทำยังไง เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู อาจารย์จะพาคุณไปดูตั้งแต่การลงงานเลยใน printify นะ ซึ่งในคลิปนี้อาจารย์ใช้เสื้อ Comfort Color หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อยอดนิยมนะ แต่ราคาสูงนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันนะ อาจารย์จะไปเลือกเจ้าที่อาจารย์ชอบใช้ก็คือเจ้า Swift POD นะ อาจารย์จะไปลงงานนะคะ โดยที่มีงานของตัวเองอยู่แล้วนะ อาจารย์จะไปเลือกสีเสื้อก่อนนะคะ ก็คือเจ้าสี Pepper เนาะ สียอดนิยม ซึ่งอาจารย์เตรียม mock up ไว้แล้วนะคะ อ่ะ ก็จะมีสี Pepper เนาะ สี Pepper กับ Black นะคะ สี Pepper กับสีดำสองสีเนาะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ให้คุณดูเพื่อเป็นไอเดียก่อน อาจารย์ก็อัปโหลดภาพขึ้นมาเรียบร้อยเนาะ จัดองค์ทรงเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะคะ ลองใส่ดูให้เรียบร้อยนะ ลอง preview ดูซิ Pepper เป็นยังไง ลองดูซิ เป็นยังไง เป็นแบบนี้ อ่า เรียบร้อย สมมุติอาจารย์โอเคกับมันละ เรียบร้อยแล้ว ติ๊งต่างว่าอาจารย์ลงสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน printify เราจะเห็นว่า Mockup เนี่ย ใครๆก็ทำได้ <laughs> ถ้าเขาทำใน printify นะ ก็ธรรมดานะ แต่ถ้าเราจะดึงดูดลูกค้าด้วยงานของเราเนี่ย แบบมีนางแบบสวยๆเนี่ย ทำยังไงนะ อาจารย์ก็จะไปส่องดูจ้ะ ในนี้เนาะ เราก็จะเห็นมี Mock up อ่า เห็นไหมคุณ อาจารย์ก็จะใช้นางแบบคนนี้แหละค่ะ ใน ในทางขวามือเนี่ย จะสังเกตว่าเราจะเห็นว่า pattern ในการขายสินค้า แล้วก็สินค้าที่ขายดีอะค่ะ เขาจะใช้ mock up ที่แบบ mock up เนี้ย คือเป็น mock up ที่แบบ เนี่ย เห็นไหมคุณเห็นไหม คนอื่นก็ใช้แล้วเขาก็ขายได้ดีอะค่ะ นะ อาจารย์ก็จะใช้ mock up นี้ อ่า วิธีการนะคะ ก็คืออาจารย์เริ่มที่ สองพันห้าร้อยคูณสองพันห้าร้อย พิกเซลเนาะ Etsy ให้เราใช้ mock up หรือว่ารูปภาพเนี่ย ที่ห้ามต่ำกว่า สองพัน พิกเซล อาจารย์ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยคูณสองพันห้าร้อย พิกเซล อาจารย์ก็เอารูปนี้มาเลย อาจารย์ซื้อมานะ ซื้อมา ซื้อ mock up มาเลยนะคะ แล้วก็แหวกเขาให้เต็มๆเลย เพราะว่าเราจะโชว์เสื้อของเราเนาะ อาจารย์ก็จะแหวกจัดเต็มเลยนะ วิธีการจะง่ายมากเลยนะคุณ ปะ เราก็จะได้แบบ คือจริงๆอ่ะ เราต้องการที่จะโชว์เสื้อใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เน้นหน่อยที่เป็นแบบโชว์เสื้อไม่ต้องเน้นกางเกงยีนอะไรมากนะ เพราะว่าเราจะเน้นแบบนะ เราขายแบบเนาะ โอเคอ่ะ ได้ละ เรียบร้อย นี่สิ่งหนึ่งที่ง่ายก็คืออะไรปะ ก็เราออกแบบไว้ใน canva ใช่ไหม อาจารย์ก็แค่ครอปทั้งหมดนะ เลือกทั้งหมดนะ แล้วก็กรุ๊ปเขาหน่อย แล้วก็เอามาวาง มันง่ายไหมอ่ะ ง่ายไหม คุณ คุณไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรมาเลยนะ เห็นไหม เนี่ย ได้ละ ได้นางแบบแล้วค่ะ นี่คือ mock up หนึ่งรูปที่เราจะไปโชว์นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องจำได้นะว่าคุณน่ะเลือกเสื้อใน printify เนี่ยอะไรบ้าง สีอะไรบ้าง แล้วคุณก็ทำ mock up แบบเนี้ยให้มันสอดคล้องกัน เนี่ยเรียบร้อยนะ เราก็ทำ ไป คุณมีกี่สีคุณก็ไปหาของคุณมานะคะเนี่ยก็จะได้ mockup เนาะก็ปรับสีตรงนี้หน่อยเนาะ transparency ปรับนิดนึงเพื่อให้มันดูสมจริงนะคะ แล้วก็ถ้านางแบบเอียงคุณก็ปรับให้มันเอียงด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายังทื่อทื่ออยู่เงี้ย ก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ อย่าให้มันเหินเกินไปอย่างนี้มันก็โอเวอร์เกินไปเนาะให้มันดูแบบ สมเหตุสมผลน่ะ คุณไปดูงานใน Printify ว่าเป็นยังไงแล้วคุณก็เอามาปรับ โอเคปะอาจารย์ได้นางแบบเรียบร้อย อาจารย์ก็แค่ดาวน์โหลด แล้วก็ เอารูปไปใช้นะคะ พอเราได้ Mock up มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ทำเปรียบเทียบให้ดูเนาะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสิ่งที่ ผูกมากับ Printify นะ คุณจะมี Mock up แบบนี้ ซึ่งใครที่ใช้ Printify เราจะดูออกเลย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ นี่คือ Mock up ที่มาจาก Printify มันก็ได้อยู่ได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณอยากแบบว่า เฮ้ย โดดเด่น outstanding เนาะภาษาอังกฤษ โดดเด่น แล้วก็ เฮ้ย น่ารักว่านางแบบนะ คือทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้รู้รู้สึก มีความรู้สึกหรือว่าจินตนาการได้ค่ะ มีแบบ เฮ้ย feeling ว่า อ่า ถ้ายิ่งลูกค้าคุณเป็นแบบแนววัยรุ่น แล้วคุณใช้นางแบบที่เป็นวัยรุ่นเงี้ยหรือว่าลูกค้าที่เป็นแนวผู้ชายสไตล์แบบ camping คุณก็ใช้อะไรแบบที่เป็นมี prop มี camping อะไรแบบเนี้ย มันจะสร้าง emotion หรือว่าสร้างอารมณ์ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อสินค้ามากขึ้น พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ การใช้ mock up เพื่อให้เกิดการคลิกแล้วก็การซื้อนะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งนอกจากเรื่องของ title เรื่อง text นะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการมีรูปภาพที่สวย นั่นก็คือ mock up หรือว่านางแบบนางแบบในแบบ หรือว่าสินค้าแม้กระทั่งคนถือแก้วน้ำอะไรแบบนี้ทำให้มัน ดูดีดูสมจริงนะ ไม่ใช่ว่าคุณทำทำก็จริงแต่ว่ามันไม่สมจริงอะทำแบบ คือมันดูออกอะว่าเอ้ยอันนี้คือ fake หรือเปล่าเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะให้ความสำคัญก็คือการใช้ให้ถูกประเภทนะคะเสื้อแบบไหน ถ้าเป็นคอวีมันก็ควรจะต้องเป็นคอวี ถ้าเป็นแบบมี hood ก็ต้องมี hood เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาวอะไรดูให้ตรงประเภทใช้ถูกประเภทนะคะเขาจะบอกอยู่เวลาเราซื้อ mock up เนี่ยเขาจะบอกประเภทของเขาอยู่ ฉะนั้นก็ดูให้ดีนะคะ และทั้งหลายทั้งปวงนะ ก็จะเป็นเรื่องของ mock up พอเราได้แล้วเราก็เอาไปใส่ใน Etsy นะคะ ไม่ใช่มาใส่ใน Printify นะ จะแนะนำว่าไปใส่ใน Etsy คุณจะทำงานง่ายกว่า แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ทำให้ดูตรงนี้เพราะว่ามันยังไม่ได้ publish ไปที่ Etsy อย่างเสร็จสมบูรณ์ ก็ในคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ Mock up อยากให้ทุกคนทำรูปภาพสวยๆ สมจริงนะให้มีความรู้สึกเพื่อให้ลูกค้าเกิดการคลิกแล้วก็ซื้อสินค้าพวกเรา ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนกับอาจารย์มีคอร์สออนไลน์ เสริมให้พวกเรานะ ให้ทุกอย่างจริงๆ รวมถึงสิ่งหลายๆสิ่ง mockup ในนี้อาจารย์ก็มีให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะ เช่นเคยใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำทุกย่างก้าวของคุณเนี่ยอย่างมีสติ แล้วก็ส่งความรักให้กับเพื่อนๆ ให้ลูกค้าของเราในอเมริกาในทั่วโลกที่เราขายค่ะ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ